เวลาเราจะทำพิธีเปิดนะคะ อันนี้คือม่านเปิดงานแบบทรงโค้ง กว้างนะคะอยู่ 6 เมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ 3 เมตร ด้านในค่ะจะมีคนเล่นเปียโนนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีให้ชม เราติดตั้งผ้านะคะ เป็นผ้าแบบผ้าซาตินสีเงินแววสวยเลยค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะ อันนี้เราติดผ้าเรียบร้อย ซ้อมครั้งที่1นะคะ เปิดจากตรงกลาง ผ้าเปิดป้าย ผ้าเปิดพิธีนะคะ อันนี้เปิดด้วยระบบมอเตอร์นะคะเราจะต้องติดตั้งก่อนวันงาน 1-2 วันแล้วแต่สถานที่จะสะดวกอันนี้ซ้อมครั้งที่ 2 แต่ละงานพิธีเปิดแต่ละป้ายนะคะ งานเนี่ยขนาดจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ คอนเซปต์งานแต่ละงานก็จะคิดแตกต่างกัน อันนี้ซ้อมครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็สีผ้าก็จะใช้ไม่เหมือนกันด้วยจากช่วงพิธีเปิดจริงแล้วค่ะ ก็จะมีพิธีกรนะคะ คอยบอกคิวตอนช่วงพิธีเปิด แล้วก็มีแสงไฟนะคะ ส่องลวดลายเข้าไปที่ผ้า แล้วก็เปลี่ยนสีไปสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ผ้าก็ค่อยๆเปิดนะคะ สนใจงานเปิดป้าย เปิดผ้า เปิดพิธีเปิดงานต่างๆนะคะ ลอง สอบถามเรามาในคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็มาดูอีกมุมหนึ่งนะคะวิดีโออีกมุมหนึ่งก็สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็แสงส่องออกสีม่วงโทนอ่อนๆเนาะแล้วก็ตัวม่านก็เปิดตรงกลางนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะคะ มีงานเปิดป้ายอาคารต่างๆสำนักงานนะคะ พิธีเปิดต่างๆ ลองถามมาในคอมเมนต์ดูนะ บ๊ายบาย